ไม่มีสูตรสำเร็จเคล็ดลับเลิศ จึงก่อเกิดก๋วยเตี๋ยวเคี่ยวน้ำข้น กลิ่นเครื่องเทศ บ่งชี้วิถีชน กาลเวลาผ่านพ้น คงมั่นภูมิปัญญา สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ค่ะ บ่มีสูตรสำเร็จ บ่มีสูตรใดที่ว่า เป็น เป็น เป็นสูตรตายตัวเนาะ นี่ มื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่ บ่ต้องใส่น้ำส้มค่ะ นี่ ใส่หน่อไม้ดองค่ะ นี่ คนมักหน่อไม้ใส่หน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ทุกสูตรเด็ดเคล็ดลับประทับจิต <laughs> คนค้นคิดขึ้นมา น่ายกย่อง <laughs> ส่วนผสมลงตัว ดังครัวทอง นี่ เฮ็ดเอาเองค่ะ สูตรไผกับสูตรไผผู้ใดอยากกินรสใดก็เฮ็ดเอาเองเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าสูตรผสมลงตัวดังครัวทอง เพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวจึงครอบครองใจทุกคนเป็นต้นมา เป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายค่ะ เวลาเฮาหิวมาต้มน้ำเดือดๆต้มน้ำขุ่นๆ เฮ็ดกิน นี่ค่ะ เอามาฝาก แซ่บอยู่เด้ หอมค่ะ หอมหน่อไม้ บ่ต้องใส่น้ำส้มค่ะ ต้มเนื้อเปื่อย ใส่ต้มเนื้อเปื่อย ใส่ผักอีตู มีผักกินกับหลายๆค่ะ ผักมีถั่วงอก มีตั้งโอ มีโหระพา มีผักกาดขาว เอามากินค่ะ กินไปกินมากับหนังท้องตึงหนังตาเหมือนว่าหย่อน เลยง่วงนอนมากมายอยากงีบหนอ <laughs> แต่งานกองพะเนินเกินจะรอ ไว้กินต่อไว้ดูต่อคลิปหน้าขอลาที <laughs> เดี๋ยวกินอิ่มแล้วก็ง่วงนอนซะแล้วค่ะ ก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ มาค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันค่ะ บางคนเบิ่งแล้วก็สิหิวก็ไปเฮ็ดเองเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่ง ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้ก่อน กินแล้วก็หนังท้องตึงหนังตาย่อนคือว่าล่ะ นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มักก็กดไลค์ บ่มักก็บ่กดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ